นักบวชอันนี้รับเลือกตั้งเป็นการชั่วคราวหรือเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง กฎหมายใหม่นะครับคำว่า ถูก ระงับการใช้สิทธิสมัคร อันนี้เนี่ยกฎหมายเดิมไม่มีทำผิดในระหว่างที่สมัครแล้วแต่ แล้วก็การถูกเพิกถอนสิทธิ์อันนี้ก็มีอยู่แล้ว ศาลสั่งจำคุก เคยได้รับโทษจำคุก เคยถูกสั่งให้พ้นจากราชการให้ลงโทษจำคุกเพราะการกระทำความผิดคำพิพากษาถึงที่สุดว่าเลือกตั้งแล้วโดน ข้อหาเกี่ยวกับเขาเขียนมายังไงเพราะว่ามันหมดถามว่า ผมไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้เป็นพนักงาน ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ คนของรัฐ ก็เลยมาสมัครแต่ปรากฏว่าเป็นยาม ก็มีการตรวจสอบไปยามเป็นฐานะอะไร ลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงสุดว่ากระทำความผิดด้านอย่างนี้ไม่ว่าจะได้รับโทษหรือไม่ อันนี้มันไม่ได้เขียนอย่างการเข้ารับราชการใช่ไหม เป็นโรคห้ามวัณโรคห้ามเท้าช้างห้ามนู่นห้ามนี่อันนี้เขียน ข้อเดียวนั้นน่ะยาเสพติด เห็นไหม แล้วหมอตรวจท่านแค่ห้านาทีหมอจะรู้ท่านติดยาไม่ติดยาเป็นไปได้ไหมไม่ได้เพราะงั้นหมอเขียนได้แค่ไง สมบูรณ์ดี ร่างกายแข็งแรงแต่จะแข็งครับ
แต่บัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านตรงกันถือว่าไม่จำเป็น
ครับถูกครับไว้นามสกุลหนึ่ง แล้วปัจจุบันท่านใช้อีกนามสกุลหนึ่งเผอิญว่าท่านจะต้องเอาเอกสารที่ทำนิติกรรมนี้ไปใช้
ศบาลเมืองน่านนี่ดูหลักฐานแล้วนะคะ ไม่เห็นว่าจะต้องมีใบสำคัญอะไรทางด้านวุฒิทางด้านการศึกษาที่น้ำท่วมแล้วหาหลักฐานไม่เจออะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ย้ายบ้านสองครั้งสามครั้งนี่หาหลักฐาน
สมัครสทนะ
ค่ะสอทอค่ะ
สมัครได้ครับเพราะว่ากฎหมายไม่ได้เขียนว่าต้องต้องต้องมีวุฒิอย่างนี้และในระเบียบก็ไม่ได้บอกว่าให้เอาใบนี้มา
ค่ะ
ไม่จัดก็ได้นะครับแต่แต่ที่ผมกำหนดขึ้นมานี่ก็เพราะว่า ไม่อยากให้ติดขัดปัญหาในวันที่มายื่นกันนะครับจะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมานะจะได้ชี้แจงให้ท่านฟังที่แปดถึงสิบสองนะครับว่าจะต้องเตรียมหลักฐานอะไรบ้างแล้วของผู้สมัครนายกกับของสมัครสมาชิกแตกต่างกันอย่างไรนะครับเนาะเอามาดูอายุอายุเพราะว่ามีการกำหนดอายุของท่านสมาชิกกับ ทั้งสองข้อนะครับข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยครับเอามาเทียบกันเดี๋ยวเจ้าที่เขาจะดูนะครับตัวนี้ เหตุผลที่ต้องเอามาครับ เพราะในกฎหมายกำหนดว่าต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเอาเป็นใบรับรองแพทย์ แพทย์แผนปัจจุบันนะครับไม่เอาแผนโบราณนะ แผนโบราณบางทีก็ไม่ออกให้เนาะ นะครับ แปดจุดห้า คูณ สิบสามจุดห้า เซนนะครับยื่นคำร้องภายใน สามสิบ วันต่อกกตจังหวัดได้เลยนะครับ นะ เวลาผมจะประกาศไม่มีชื่อผมก็จะต้องมีเหตุผลเนาะว่าเพราะอะไร ส่งไปที่กกตเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ไม่มีชื่ออยากให้มีชื่อกันทุกคนแค่นี้แหละ แต่ถ้ามีอยู่ในระเบียบกฎหมายแล้วก็สามารถตอบได้